สร้างบ้านหลังน้อยๆ งบประหยัดเฮ็ดเอง EP ที่ 4 แล้วค่ะ หลังจากมื้อวานนี้เนาะจ้ะ ที่เฮาเทปูนใส่ในหลุมก้นเสานะคะทุกคน ปรากฏว่าค่ะ หลังจากที่เทไปแล้วเนาะค่ะ ยามกลางคืนก็ฝนตกอย่างหนักเลยนะคะ เช้ามื้อนี้ก็เลยต้องมาเกือยน้ำออกแบบนี้ล่ะค่ะ คุณสามีไปกรุงเทพฯ หลายมื้อเนาะจ้ะ เฮาอยากเฮ็ดนะคะ บ่ทนถ่าเนาะจ้ะ ก็เลยตัดสินใจสั่งไม้ค่ะ ทางร้านเพิ่นก็มาส่งค่ะ มื้อนี้เฮาก็สั่งเป็นไม้ปูพื้นเด้อจ้ะ แล้วก็สั่งไม้หน้าห้าที่จะเอามาใส่หม่องบ่าเสานี่ล่ะค่ะทุกคน เพราะว่ามื้อก่อนนั้นเฮาไปซื้อมานะคะ เฮามีความรู้สึกว่าไม้มันบางแฮง พอไม้บางหลายเฮาก็บ่มั่นใจเด้อจ้ะ เพราะว่าไม้หม่องนี้มันจะต้องเป็นโตรับน้ำหนักของบ้านทั้งหลังเลย รวมๆ แล้วซื้อไม้เฮาก็เบิดไป 5,000 กว่าบาทแล้วล่ะเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วจั่งใดเฮาจั่งสิสรุปค่าใช้จ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ตอนแรกเฮาว่าเฮาจะเฮ็ดเล่นๆ หลังบ่ใหญ่เด้อจ้ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็บ่แม่นเล่นๆ เด้อนี่ค่ะทุกคน ไม้ก็ราคาแพงบักอย่างคักเลยเนาะจ้ะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นไม้เนาะจ้ะทุกคน มันก็บ่ได้ตรงเป๊ะขนาดนั้นนะคะ มันก็มีเบี้ยวบ้าง มีโค้งบ้างค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเด้อจ้ะ เฮาก็จะเอาแบบนี้เลยนะคะ บ่มีผลต่อการใช้งานดอก มันอาจจะบิดเบี้ยวบ้าง บ่เป็นหยัง ไม้หน้าห้าแบบนี้เนาะจ้ะ ยาว 4 เมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 280 บาทเลยนะคะทุกคน เฮาเองก็ให้ทางร้านเขาเลือกไม้มาให้เด้อจ้ะ เฮาบ่ได้ไปเลือกเองนะคะ ทางร้านเพิ่นก็เลือกมาให้ได้โอเคอยู่ค่ะ มื้อนี้ถมหลุมฝังเสาแล้วเด้อจ้ะ หลังจากนั้นค่ะ เฮาก็จะมาใส่ขางเถียงของเฮาล่ะค่ะ บัดนี้ จักสิเอิ้นบ้านหลังน้อยๆ หรือว่าสิเอิ้นเถียงนาดอกค่ะ เวลาที่มีคนถามนำหมู่บ้านเนาะ ปุ๋ยก็ว่าปุ๋ยเฮ็ดเถียงนั่นล่ะ เฮาก็จะเจาะฮูไม้ซะก่อนเด้อจ้ะ อุปกรณ์พวกนี้คุณสามีเพิ่นซื้อมาไว้อยู่แล้วนะคะ เฮาก็เลยแบบว่าพลอยอาศัยได้ใช้ไปนำ อิหยังที่บ่เคยได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดล่ะค่ะทุกคน ก็ย้อนว่าอยากได้อยากลงมือเฮ็ดเองนี่ล่ะ บ่ว่าจะถูกจะผิดจั่งใดเฮาก็บ่โทษเจ้าของเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นช่าง ว่าแต่อยากเฮ็ดเฮาก็ลงมือเฮ็ดโลดเด้อจ้ะ ถ้าหากว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดติ เฮาจะรู้สึกเสียใจ อย่างน้อยๆ เฮาก็ได้ลงมือเฮ็ดเนาะจ้ะ เฮ็ดได้หรือบ่ได้ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อนึง พอเจาะฮูครบทั้งสี่เสาแล้ว เฮาก็จะเอาน็อตมาใส่เด้อจ้ะทุกคน แล้วก็ขันให้แน่นๆ เลย แนมเบิ่งสภาพอากาศคือจั่งมันบ่ค่อยแดดแม่นบ่ค่ะทุกคน แต่ว่าอากาศร้อนๆ นะคะ ฟ้าก็ฮ้องมาอยู่เรื่อยๆ เลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็บ่ตกดอกฝนก็ได้ คลิปที่ปุ๋ยถ่ายปุ๋ยก็จะอัปเดตลงทุกมื้อเด้อจ้ะทุกคน เฮ็ดได้มื้อละเล็กละน้อยนะคะ เพราะว่าเฮ็ดเอาเองเนาะค่ะ นี่ก็ส่ำเฮ็ดเองผู้เดียวนั่นล่ะ แต่ว่าเฮาเองเฮาก็บ่ได้แบบมางมเฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นเด้อจ้ะทุกคน เฮ็ดเอาเวลาที่มันสะดวก เวลาที่เฮาว่าง เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปนำเรื่อยๆ เด้อจ้ะทุกคน เฮาก็บ่ได้ฟ้าวดอก อีกอย่างหนึ่งค่ะ งบก็มีบ่หลายนะคะ เฮ็ดส่ำที่เฮาสามารถเฮ็ดได้ไปทีละขั้นทีละตอน ลงทุนซื้อไม้มื้อนี้ก็เกือบเบิดโตคือกันค่ะ เดี๋ยวรอหาเงินได้อีกพุ้นล่ะค่ะ จั่งสิได้ไปซื้อไม้มาอีก แพงสุดก็สิแม่นไม้ปูพื้นนี่ล่ะเด้อจ้ะทุกคน แผ่นละ 200 พุ้น เดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดพื้นให้มันเสร็จแล้วเรียบร้อยซะก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาจั่งสิไปซื้อไม้หน้าสามเอามาเฮ็ดโครงผนัง พอเฮ็ดโครงผนังเสร็จแล้วเฮาจั่งสิเฮ็ดโครงหลังคาเด้อจ้ะทุกคน คุณยายก็จะเที่ยวมาจอบเบิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ย่างกลับไปกลับมาระหว่างเถียงนาเพิ่นนั่นล่ะกับเถียงนาเฮา ไม้ก็อาจจะบ่ได้เสมอกันปานเหล็กเด้อจ้ะทุกคน มันก็จะมีข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำบ้างค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก เฮาก็จะเอาตามนี้ล่ะ คิดไปคิดมาเฮาก็บ่ได้เฮ็ดไปประกวดไผดอกว่า มันก็อาจจะบ่ได้สวยเป๊ะเนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาก็คำนึงถึงความแข็งแรงเป็นหลัก ไม้ที่เฮาสั่งมาถือว่าเอามาแบบพอดีเป๊ะเลยค่ะทุกคน เบิดซุอันอีหลีอีหลอนะคะ เหลืออีกท่อนหนึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะไปตัดเป็นไม้สามเหลี่ยม เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันเด้อจ้ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้นำนะคะ สวัสดีค่ะ